เราชอบมา
อร่อยหรือเปล่าอร่อย
อร่อยครับ ผมดูกล่องก็ได้ครับ ดูกล่องก็รู้เลยครับ ผมดูกล่องครับ
ขอบคุณนะพี่บีมขอบคุณนะครับ
ครับร้านพี่อ้อครับขอบคุณนะครับจิบจิบ
โอ้โหกล่องตั้งใหญ่เอาให้จริงเหรอ
ไม่ครับผม
อ๋อ
อ้าว
ไม่ใช่ตลกตลก
ตลกครับ
ได้
พร้อมทานเลยนะครับผมมีแยกให้น้ำแยกน้ำให้นะครับผม
น้ำอะไรพี่ต้น
น้ำจิบจิบ
ไม่ใช่น้ำอะไร แยกน้ำ
ขอแยกน้ำน้ำเต้า
อร่อยไหมพี่นี่อันเดียวกันไหม
ไม่ใช่ครับ
อันนี้ของคนจีนเก้า
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนนะ
จีน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
น้องหมากเพิ่งมา
ความหมายเลยวันนี้ของกินเต็มเลย
โอ้โห
ตาย
น้องหมากเพิ่งมา ไม่เราพักเร็ว เราออกพักเร็วเขามาพอดี น้องหมากมา
เดี๋ยวมือได้เลยเพราะเราเขียน
พักกองพอดีครับเขามาทานข้าว
เนี่ยครับ พี่อะไรเนี่ย
ครับผม
ว้า ว้า
ปิดตัวแล้ววันนี้ ปิดตัวกันแล้วเย้ ปิดทุกคนไหม ปิดทุกคน
ผมถ่ายให้ก็ได้มา น้องบอกขอถ่ายเอง
ถ่ายรูปค่ะ
ไม่ยิงพี่แต้วยิงก่อนยิงก่อน
ถ่ายรูปก่อนนะถ่ายรูปก่อนนะ
เฮ้ยพวกเราปิดกล้องแล้ว Game Lah Tarachon
เฮ้ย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 
เอาดำเลย
จุดเทียนใหม่จุดเทียนใหม่
อีกรอบได้ค่ะ